เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนิดนึงนะ ติดภารกิจแล้วก็ติดสงกรานต์ด้วยนะครับ กลับมาแล้วนะฮะ เรามาเล่นเฟิงหมินสกินทองนะครับ ที่อยู่ในตู้กาชาที่มันยังไม่หมดนี่แหละนะครับ
Okay.
คือขอปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะ เอาละเดี๋ยวเราพร้อมกันแล้ว ผมว่าตัดเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมแรกของเราในวันนี้ครับ เอาละครับผมในที่สุดนะ เราก็ได้กลับมาวิ่งเล่นในแมปไปที่เรียบร้อย <laughs> ได้ด่านลานเก็บของเก่านะครับ ไม่ได้เล่นนานก็รู้สึกแบบวิ่งติดขัดๆอยู่เด้อ โอ้เจอตัวเกาหลีด้วยนะครับ เป็นตัวที่โหดนะ ผมว่าโหดนะช่วงนี้ แบบว่ามันปาแบบแป๊บเดียวเจ็บอะ เดี๋ยวผมวิ่งหาโทเทมก่อนนะฮะ อุ้ยเพื่อนโดนแล้วนะ ตัวนี้ไม่มีเนาะ อยู่ไหนเนาะโทเทมเจ็บแล้วนะ โอ้เจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างก้อนหินนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจุดโทเทมพรก่อนนะครับผม โทเทมประสานพรบุญฮิวนะครับเอาเจ็บแล้วนะ จะล้มแล้วนะ ปั๊บปั๊บปั๊บพับเรียบร้อย โอเคฮะ เพื่อนโดนแขวนนะครับ มาไหม เห็นผมไหม เห็นผมหรือเปล่าเติมมีดนะ เติมมีดแล้วนะครับเจอผมแล้ว โดดไปก่อนนะฮะ มาทางไหนดูดีๆนะครับ โอ้เหยียบพรไปเรียบร้อยนะครับ กลับไปแล้วนะ ให้เขาเสียเวลา <laughs> ให้เขาเสียเวลาไปทำลายตัวเทมพรนะเจอผมนะฮะ ชักมีดออกมาโอ้ยวิ่งติดตู้ใจเย็นเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีดชิ่งเหรอโอ้มีดชิ่งมีดชิ่ง เรียบร้อยฮะตานี้ เจอมีดชิ่งครับผมค่อนข้างรับมือยากอยู่นะโดนนะเนี่ย ชึบพับ อีกครั้งเดียวเจ็บนะครับ โอ้ยมีดชิ่งอ่ะ ชิ่งมาโดนเฉยโอ้โหเจ็บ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  ใจเย็นนะเพื่อน มาทางนี้ครับ โดน1 เมตร2 เล่ม ดูขีดด้านบนครับโดนแล้ว2 เล่มฮะดัก นะไปนะ โอ้เขาจะใช้มีดชิ่งกับผมฮะคุณผู้ชม เราต้องวนแบบดูดีๆโดน ไม่โดนอีกแล้ว1 เล่ม วนไปก่อนฮะดูดีๆฮะ ปึ๊บปึ๊บ ล้มไปก่อนเลย บรรลัดเขาน่าจะขึ้นด้วยนะเมื่อกี้ต้องรีบล้มไปก่อนนะครับไม่ต้องรอล้มไม้นะไม่งั้นโดนมีด วิ่งฉีกครับฉีกให้ไกลเลย เพื่อนจุดพรนะฮะ เพื่อนจุดบุญอยู่ตรงนั้น ตรงนี้ ยังไงสิเขาดักนะครับไปละตียัดมาเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ผมรู้ว่าเขาจะตียัดไม้แล้วนะผมวิ่งออกมาไกลแล้วนะ โดนเฉยเลยเหรออะไรวะ เฮ้ยปิงบ่นี่ใช้ปิงตีบ่นี่ไปแล้วนะเพื่อน ไปแล้วเด้อระวังเด้อ แปลกนะครับเพื่อนเราก็ปั่นไฟกันไม่ขึ้นเลยนะ <laughs> เขามีทานาด้วยนะครับ แต่ก็ เสร็จไปแค่เครื่องเดียวอ่ะค่อนข้างที่จะปั่นช้ากันอยู่นะครับสำหรับทีมเรา โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว มิคาเอล่าโดนแล้วนะครับ อีกหนึ่งที่อีกหนึ่งที่มาแล้วครับผม อีโรดี้มาช่วยนะฮะ มาปั่นไฟครับ ยังไม่ล้มนะครับยังไล่กันอยู่แบบชิวๆว่างั้น เราก็ปั่นไฟกันแบบชิวๆนะครับ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะฮะ ปั่นไปก่อน อย่างน้อยให้ได้อีกสักเครื่องสองเครื่องนะโอเคล้มแล้ว น่าจะเสร็จนะครับเครื่องนี้ ไฟฉายมาไม่ได้ใช้ โอเคครับเพื่อนปั่นเสร็จหนึ่งเครื่องน้องเนียปั่นเสร็จนะเดี๋ยวเราปั่นอีกหนึ่งเครื่องนี้ก็เสร็จ เครื่องนั้นเสร็จแล้ว เหลือเครื่องไหนอ๋อนี่ไงเครื่องค้างบ้านเล็กน่าจะปั่นได้นะ ปั่นกับเพื่อนครับจะได้ปั่นเร็วๆโดนแล้วครับผมมิไคล่า จะไปช่วยแล้วนะฮะ <laughs> เอโรดี้นี่สายช่วยเพื่อนนะ ฆาตกรอยู่แถวนี้โอเคเพื่อน ได้อยู่แหละ น่าจะช่วยได้อยู่แหละ เฝ้าเหรอ เหลือเครื่องสุดท้ายเฝ้าเหรอ ช่วยได้ไหมน่ะ ช่วยด้วยเร็วเข้าเอ้า แล้วเอโรดี้วิ่งไปช่วยไม่ได้เหรอนี่ไงวิ่งกลับมาแล้ว เฮ้ย เอ้า กลับมาทำไมให้อายบ้านนา โอเคช่วยก็ได้ปะ ขอไปดูหน่อยแล้วกัน ยืนเฝ้าเลยเหรอ มีอันติแล้วยืนเฝ้าปะนี่ โอ้โหยืนจูบเลยผู้ชม กลัวเขาแบบเก็บอันติไว้แล้วเราเข้าไปช่วยแล้วมันช่วยไม่ทันอ่ะคืออันติมันเร็วมากนะครับตัวนี้ มาฮะ เปิดประตูได้เปิดนะ มีคนเข้าไหมเนี่ย โอเคมานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว มาแล้วเพื่อนช่วยกันเลย ช่วยกัน ทำไมวิ่งเหมือนบอทเลยอ่ะ เขาหลุดเหรอ เหมือนบอทนะฮะ เนี่ย นั่นน่ะ วิ่งหยุดหยุดวิ่งหยุดหยุดบอทครับผม เขาน่าจะหลุดนะ เอ้า <laughs> ไม่บอทด้วย มาเอ้าทำไมมัน ไม่บอดวะมาดิ ไอ้ไฟฉายนี่ผมก็ใช้ไม่คล่องนะฮะเอาจริงๆคือตั้งแต่เล่นเกมนี้มาก็ไม่ค่อยได้ใช้ไฟฉายเลย ไอ้ที่ถือมานี่ถือมาเท่ๆนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีบุญฮิวแล้วไง ก็เลยคิดว่า กล่องพยาบาลยังไม่ค่อยจำเป็นนะฮะ <laughs> ถือไฟฉายมาเล่น โอเค ไอ้ที่ยืนนิ่งๆอยู่ข้างหน้าเพื่อนนี่คือหลุดเหรอ ตอนแรกก็คิดว่าตั้งใจเฝ้าไม่ใช่เหรอ <laughs> ยังไงฮะเกมนี้ ก็น่าจะออกกันได้แบบไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับเกมนี้ฆาตกรหลุดไปแล้ว ก็ถือว่าเราก็ออกมาได้แบบฟลุกๆแล้วกันนะครับผมเอาละไปดีกว่าฮะ เอาละครับเกมที่2นะครับเพื่อนเราก็ ถือกล่องพยาบาลมา1คนนะฮะ <laughs> อีก2คนไม่ถืออะไรมาเลยแล้ว perk อะไรเนี่ย แล้วมิคาเอล่าไม่มี perk มือถือหรือว่าตัวเทมพรตัวเทมบุญอะไรเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย <laughs> บอทวะนี่ หน้ารอเกมแบบใหม่ก็ค่อนข้างเท่นะครับ นะนี่เท่เลยแต่ว่าเราสามารถกดดู perk ดูอะไรของเพื่อนได้นะครับตรงนี้เลยแต่ว่ารออีกแป๊บหนึ่งตอนเข้าหน้าโหลดก็จะเห็นอีกอยู่ดีนะ <laughs> ก็ถือว่าเพิ่มมาให้มันแบบมีอะไรนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ เกมที่2ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หลุมหายใจไม่ออกนะครับ เกิดด้วยกันเลยปั่นไปเพื่อนปั่นไป เดี๋ยวเราเล่นเองเหมือนพวกนายนี่จะถือของหรือว่าเอา perk มาแบบแปลกๆอยู่นะ มันไม่ใช่ perk ที่คนทั่วไปเขาจะเอามาเล่นกันนะ ตัวอะไรวะเนี่ย หาโทเทมด้วยนะครับวิ่งอย่างนี้ นี่มีไหมไม่มี ไม่มีงั้นก็น่าจะเกิดอยู่ตรงนี้โอเคเจอแล้ว เดี๋ยวนะ เจอไฟแดงๆ เฮ้ย The Hag ด้วยแล้วผมถือไฟฉายไง เอาละฮะมันละฮะ ผมสามารถส่องไฟฉายทำลายกับดักของ The Hag ได้นะฮะ โดดข้ามไปก่อนวน มาครับมาครับ The Hag เดิน 4.4 นะครับ ยังไงสิ ตามหรือเปล่าครับ ผมฉีกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเขาแขวนนั่นละเห็นละนี่ไงทำลายไปก่อน เห็นเขาขีดนะครับก็เลยฉีกมา ตอนนี้ เขาไปที่อื่นแล้วนะครับผมจะกลับมาทำลายกับดักที่เขาขีด โอเค หาย <laughs> The Hag แพ้ไฟฉายนะครับเพราะว่าไฟฉายสามารถส่องแบบทำลายกับดักได้ ไปครับ อ้าวเจออยู่หน้าประตู ส่องฮะ หายอ้าวกลับมาเจอตัวมาครับเล่นกันหน่อยฮะ ขึ้นเนินทำไมเอากลับแล้วกลับแล้ว เขาไม่ไล่อะฮะผมว่าผมต้องแบบ ต้องให้เขาแห่หน่อยแล้วนะ แห่แบบแห่เรียกตัวนะ น่าจะมีกับดักอยู่ตรงนี้แห่มา มาไหมมานะครับ วนบ้านเล็กครับ มาครับมาครับ ไม่มีหรอ ผมเปนะเปไปเลย ส่องไฟ อ้าวไม่บอดเหรอ อ้าวชิบหายแล้วโดนหนึ่งที นี่ <laughs> หลบแบบไม่มีอีโก้ไปครับข้ามหน้าต่างมาผมฉีกครับ ฉีกฉีกโอ้ โทเทมไฟโดนทำลายไปแล้วหนึ่งนะ ผมเปนะผมเปนะบวกก่อน บอส กว่าจะบอส กระโดดหน้าต่างได้อยู่ครับ พี่ตุดมาแล้วพี่ตุดมาแล้วทำ ไปดีกว่า ฉีกมาเล่น LT นะฮะข้างหน้าเนี่ยเล่นได้นะกับ The Hack โดดครับ ไม่ถือ <laughs> ถามมา ทำ อันนี้ก็ผลของการไม่ได้เล่นนานครับก็เลยจุกไม่ค่อยคมวิ่งมั่วนิดนึงโอเค เดี๋ยววิ่งตรงมาตรงนี้นะครับ ทันอยู่มั้ยทันอยู่แหละปักไม่ถึก ยังไง ตามอยู่นะครับ โดด ล็อกนี่ สเต็ปหลอกว่าจะไปอีกทางหนึ่ง โดดได้อยู่ฮะ ทำ หน้าต่างล็อกเรียบร้อยครับวนมาตรงนี้ ตามไหมตามไหมน่าจะขีดแล้วนะ น่าจะขีดจะเขียนแล้ว ตอนนี้เครื่องเหลือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะฮะ เอ้ายังตามอยู่เหรอ ตามมา ขีดแล้วนะครับน่าจะขีดแล้วแหละ งั้นผมวิ่งแบบ อ้อมๆฉีกๆนะครับไม่เข้าไปใกล้หรอก รู้ว่าขีดเราจะเข้าไปใกล้ทำไมเพื่อนอย่าบังหน้าต่างขอโดดหน่อย โอเค เพื่อนโดนเรียบร้อย อ้าววิ่งตามกันเป็นบลือ มาเพื่อนมาฮิวหน่อย อ้าวล้ม <laughs> ฮิวแน่ไปใส่ล่ะ ไปใส่ มาฮิวค่อยในสูโอ้เงินไหล ฮิวนั่นแหละขอบคุณครับ เมื่อกี้คอเด็ดนะครับโดนนะล้มไปที่เรียบร้อยโดนแควนโดนแควน แล้วเครื่องแต่แค่เครื่องเดียวฮะโดนเฝ้าปะนี่ <laughs> อย่าพึ่งใจเย็นเพื่อน ใจเย็นอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆเดี๋ยวเราไปช่วยเอง กับดักอยู่ตรงไหน เอ้ากับดักไม่มีเหรอ งั้นก็ลงมาเพื่อนเราไม่มีบอลโล่นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตามไหม ไม่เอานะครับไปเอาคนเจ็บนะ มีกับดักไหมแถวนี้โอ้ไม้ตรงนี้ใช้ไปแล้ว กับดักอยู่ตรงไหน เพื่อนปั่นยังไม่เสร็จเหรอ ผมพยายามให้มันแห่นะครับนะเขาจะได้วิ่งมาแบบว่าเขาจะได้วาร์ปมา ไม่มาแฮะ เอ้า ใครทำลายโทเทมไปวะ มีตรงนึงอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้ เอ้าไม่มี แปลว่าอยู่ในแมสตรงนี้นะครับ ขอจุดหน่อยได้ไหมล่ะโทเทมอ่ะ เอ้า เฮ้ยเพื่อน นายจะทำลายโทเทมหมดแมปบ่ได้เด้อ นี่อย่างวะ โอเค เปิดประตูครับ เปิดประตูให้เรียบร้อยก่อน ค่อยไปช่วยเพื่อนนะ เพื่อนยื้อเอาไว้ก่อน แม่เพื่อนก็แบบไม่เหลือโทเทมไว้สักอันหนึ่งนะฮะ ให้เราได้จุดพรจุดเพลินจุดบุญจุดอะไรหน่อยแม้ทำลายกันสักหมดแมปเลย ขีดไว้ขีดไว้ ขีดไว้ซองเนี่ย <laughs> มาไหมล่ะมาไหมล่ะนี่ไง มาไหมล่ะ มาไหมล่ะ มาบ่ สิมาบ่ล่ะสิมาบ่ล่ะ ตามมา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  โดนทีนึง ปั๊บ ตามมา ตามมา ได้อยู่เด้อ ตามมา รอเปเลยรออะไรล่ะเปไปเลย ผมฉีกฮะ ฉีกให้ไกลฉีกให้ไกลจากที่ตรงนี้ เปไปเลยครับโอ้ไม้หายไปแล้ว เปไปเลยไม่ต้องรีรอเอาเพื่อนออกออกลิกลิก ขอเล่นขอเล่น มาดิโอ้โหย มาดิ สอง บอด อ้าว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 ตามอยู่ตามอยู่ ส่องไฟฉายไม่ค่อยคมเลยคุณผู้ชมต้องเอามาฝึกเล่นบ่อยๆนะฮะ ไปโดนหนึ่งที่ ไม่บอด ยังตามอยู่จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ เพื่อนตายไปคนนึงเพื่อนไม่ทันเหรอเมื่อกี้ ชึบ ไปก่อนไปก่อนเอาเพื่อนนี้ เสียจังหวะเบิร์ด ออกดีกว่านะครับ เพื่อนตายไปหนึ่งคนนะฮะรอดออกมาได้3คน ก็ดีแล้ว <laughs> เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเล่นพอหอมปากหอมคอนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนาน ติดหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวสงกรานต์ด้วยแหละเนาะแล้วก็ ติดกับภารกิจต่างๆนะครับโอ้195 วิ ก็ได้อยู่ <laughs> จุกแบบงงๆ <laughs> ไปแบบรัวๆนะเอาละขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars.